มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Basic Switch นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็ต้องมีโปรแกรม Packet Tracer นะครับ Cisco Packet Tracer ก็เปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวว่าตามผมนะครับ โอเค Cisco Packet Tracer นะครับ จะเอาเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน 6.2.00052 นะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ ให้เอาสวิตช์มาตัวหนึ่ง 2960 1 ตัว นะครับ2960 1ตัวนะครับ แล้วก็เอา PC นะครับ PC เอาตรง End device นะครับ เอา PC มานะครับ 2 ตัว 3 ตัวตามลำดับนะครับ เดี๋ยวว่าตามผมนะครับ 4 ตัวนะครับ โอเค ลากสายไปนะครับ เดี๋ยว PC เนี่ยขอเป็นฝั่งละ 5 ตัวนะครับ ฝั่งละ 5 ตัว เดี๋ยว PC เนี่ยผมจะใช้วิธีนะครับ เอาเซิร์ฟเวอร์แจก IP ให้ อันดับที่ 1 ก็จะรู้จักการทำงานของสวิตช์นะครับ ว่าสวิตช์ทำงานยังไง แล้วก็เอาตัว 2960 อีกตัวหนึ่งนะครับ ลากสายนะครับ วาดตามนะครับ โอเคปุ๊บ PC 5 ตัวนะครับ ลากสายนะครับ เอาสายเป็น automatic ก็ได้นะครับ ลากสาย สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าสวิตช์นะครับ มีหน้าที่กระจายพอร์ตนะครับ ไปหาตัว Client Client ในที่นี้คือตัว PC เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับเราไปเกี่ยวกันนะครับ แล้วก็เอาเซิร์ฟเวอร์มา 1 ตัว เซิร์ฟเวอร์มา 1 ตัวนะครับ ในงานนั้นจะมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ network หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถแจก IP ได้ ตัวนี้ผมตั้งเป็น DHCP Server นะครับ โอเค แล้วก็ผมจะตั้ง IP ตัวนี้เป็นนะครับ 192.168.1.253 Mark 24 บิตนะครับแต่ผมให้ตัวนี้เป็น DHCP Server ก็แจกให้ทุกเครื่องนะครับ ก็ไปเซต IP manual ที่เซิร์ฟเวอร์ตัวเดียว นะครับเข้าไปนะครับ ตรง Desktop นะครับ Set IP 192.168.1.253 Gateway ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวแบบนี้เราแค่ต้องการ test เฉยๆนะครับ นี้แสดงออกเฉยๆนะครับ โอเคแล้วก็ ปิดไปนะครับไปที่เมนู Service ไปที่ DHCP นะครับ ก็ ให้ Gateway เป็น 192.168.1.254 จะได้เหมือนกันนะครับ ก็ DNS ใส่เป็น 8.8.8.8 แล้วก็กด Save นะครับกด On เราจะไปดูที่อุปกรณ์นะครับ ไปที่ PC แต่ตัวนะครับ Desktop ไปเลือกเป็น DHCP นะครับ ต้องได้ IP มานะครับโอเคทุกตัวได้ IP นะครับ ไปที่ IP Configuration เลือกเป็น DHCP นะครับ ต้องได้ IP ครับผมกดทุกตัวนะครับกดทุกตัว นะครับต้องได้ IP นะครับ โอเค อันนี้เราเตรียมแลบก่อนก็จะได้ดูว่า สวิตช์ทำงานยังไงนะครับ แบบนี้เป็นแบบ basic นะครับสอนการใช้ Packet Tracer ด้วยก็ ให้ดูว่าสวิตช์มีหน้าที่กระจายพอร์ตยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้ได้ IP กันเกือบครบแล้วนะครับ หลังจากได้ IP นะครับ ทดสอบแบบง่ายๆนะครับเข้าไปที่ PC 0นะครับไปที่ Command Prompt ดูว่าตัวนี้ได้ IP หรือเปล่าด้วย command นี้ก็ได้นะครับ IP config slash all นะครับ นะครับได้ IP มานะครับลอง ping ไปนะครับ ping 192.168.1.2 ฝั่งตรงข้าม IP ข้างๆนะครับเราสามารถ ping ด้วย command ก็ได้นะครับหรือใช้ซองจดหมายทางด้านขวามือนะครับ คลิกให้ครบทุกตัวนะครับ ping ไปได้นะครับถ้า ping ได้จะขึ้นว่า successful นะครับ ping ไปทุกตัวนะครับ แบบนี้ก็ได้ ping ไป นะครับ successful ping ไปทุกตัวนะครับ ping ไปฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามด้วย ping ได้จะขึ้น successful นะครับ ผม ping ไปจนครบทุกตัวนะครับ successful พอเรา ping ไปเสร็จนะครับ ผมจะให้เข้าไปที่สวิตช์นะครับ รวมถึง ping เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ก็เข้าไปที่สวิตช์นะครับ โอเค ไปที่ตรง CLI นะครับ ตรง CLI นะครับ enable เข้าไปนะครับ แต่ผมให้โชว์ command นี้นะครับ show MAC address table นะครับ นี่คือที่ผมต้องการนะครับ MAC address table นะครับ เราก็จะดูเทียบกันนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้โชว์ MAC address table นะครับ เวลาเราโชว์ MAC address table นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 เมนู เมนู VLAN เมนู MAC address เมนู type นะครับ เมนู port นะครับ ผมใช้ดูนะครับ เปรียบเทียบนิดนึง สวิตช์นะครับ สวิตช์ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันมีหน้าที่ forward filter ก็ flood frame นะครับ ตอนนี้เราสังเกตนะครับ0/6นะครับ 0/6 มีหลาย MAC address นะครับ พอร์ตไหนก็แต่ที่มีหลาย MAC address นะครับ เราเรียกว่า trunk port นะครับ ซึ่งในหัวข้อ VLAN เนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ อันนี้ trunk port เอาแค่เรื่องของมี MAC address หลายค่าก่อนนะครับ เราคาดเดาว่าตรงนี้เป็น trunk port ไว้ก่อนว่ายังไง MAC address วิ่งอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่อง VLAN ต้องมาระบุ trunk port นะครับ ส่วนพอร์ตที่เหลือเรียกว่าเป็น access port นะครับ access port นะครับ ผมจะให้ดูเรื่องของที่ว่าที่เราโชว์ MAC address table นะครับ เมนู VLAN นะครับ ตอนนี้ทุกพอร์ตอยู่ VLAN 1 หมดนะครับ ทีนี้อยากให้สังเกตคำว่า Dynamic Dynamic ผมจะให้โฟกัสที่ตัวนี้กันนะครับ0/1แล้วก็ดูที่ตัวนี่นะครับตัวนี้นะครับ จากเดิมอยู่0/1ใช่ไหมครับให้ดู MAC address นะครับ ตัวนี้เดิม MAC address เป็น 00D BD AA นะครับ ผมต้องเปลี่ยนนะครับ ตัดนะครับ ตัดเส้นนี้ ขยายนิดนึงนะครับ ขยาย ดึงนะครับ ดึงออกนะครับ ไปต่อพอร์ตอื่นดูนะครับ ผมไปต่อพอร์ต10แล้วก็อีกสักเครื่องหนึ่งนะครับ ไปต่อพอร์ตอื่นนะครับ พอร์ต5แล้วรอสักครู่นะครับ ผมจะให้ดูว่าคำว่า Dynamic ความหมายมันคืออะไรนะครับคำว่า Dynamic ตรงนี้ความหมายคือนะครับ การจับคู่ระหว่าง MAC address นะครับ กับพอร์ตนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่เดิมเสมอนะครับ เป็นคู่เดิมเสมอแล้วก็ไฟเขียวนะครับ ไม่ถึง 50 วินาทีนะครับ ไฟเขียวนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกสวิตช์มีหน้าที่ forward filter flood frame นะครับ ถ้ามันไม่รู้นะครับ มันก็จะหานะครับ อยู่พอร์ตไหนนะครับ ผม ping ข้ามไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันน่าจะเจอแล้ว โอเค เจอแล้วนะครับ โชว์ MAC address table ใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก็พอ จากเดิม 000D BDA นะครับ 000D BDD BDA นะครับ จากเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ พอร์ต0/1นะครับ 0/1 EC47 นะ EC47 เห็นไหมครับ ตอนนี้ไปอยู่0/10เห็นไหมครับ นะครับ นี่คือ dynamic นะครับ คือคู่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่กันเสมอโอเคไหมครับ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของ สวิตช์นะครับ สวิตช์ก็มีหน้าที่เก็บ MAC address นะครับ ผมจะให้ลองดูอีกนิดนึงนะครับ ผมจะลองเอา ย้ายพอร์ตนิดนึงนะ ให้ดูนะครับว่าครั้งแรกมันอาจจะ request timeout นะครับ ผมจะ ไปต่อพอร์ตอื่นนะครับ ตัวนี้ผมจะให้ดูว่า 1.8 นะครับ ผมจะให้ ping 1.8 นะครับว่ามันจะเป็นยังไงมั่งนะครับ ping 192.168.1.8 นะครับ ครั้งแรกเนี่ยสวิตช์มันยังไม่รู้ว่าอยู่พอร์ตไหนนะครับ มันจะหาก่อนนะครับ request timeout นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เจอนะครับ มันจะ forward แบบเจาะจงนะครับ ครั้งแรกย้ำนะครับ ครั้งแรกยังไม่รู้อยู่พอร์ตไหนนะครับ มันจะหาก่อนนะครับ 1.8 ตอนนี้ทำมาเจอแล้วนะครับ แต่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ของเดิมจะ 1.8 นะครับ 1.1นะครับ เราก็ไปดูว่า 1.8 คือ MAC อะไรนะครับ 1.8 นะครับ MAC address จะเป็น 000A E 77D นะครับ 000A นะครับ เมื่อกี้ก็โชว์แล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ0/6นะครับ พอมันรู้ว่าอยู่พอร์ตนี้นะครับ เดี๋ยวดูผลการ ping ใหม่นะครับ จากเดิมนะครับ request timeout ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันรู้ว่าอยู่พอร์ตไหนนะครับ ping ใหม่นะครับ เห็นไหมครับไวทันทีครับ พอมันรู้ว่าอยู่พอร์ตไหนนะครับ มันก็จะ forward แบบเจาะจงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ basic switch นะครับ เอาแค่ ให้รู้ว่าเราโชว์ MAC address table นะครับ จะมีทั้งหมด 4 เมนู เมนู VLAN นะครับ เมนู MAC address เมนู Type นะครับ เมนู Port นะครับ ถ้าสวิตช์รู้ว่า MAC address ปลายทางนะครับ อยู่พอร์ตไหนมันจะ forward แบบเจาะจงนะครับ แต่ถ้าไม่รู้มันจะ forward ทุกพอร์ตจนกว่าจะเจอ โอเคครับ เดี๋ยวบทต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้สวิตช์กันมากขึ้นนะครับ บทที่ 1 ทดสอบกันนะครับ